สามพี่น้องทางการเมืองร้อยเอกธรรมนัส เสหิมาลัย และคุณเดชอิศม์กำลังกลับมารวมตัวกันเพื่อสร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองที่น่าสนใจค่ะ ในช่วงสองวันที่ผ่านมานะคะ ชื่อของคุณเดชอิศม์ขาวทองหรือว่านายกชายเนี่ยกลับมาอยู่ในกระแสข่าวแล้วก็มีพื้นที่ข่าวค่ะ หลังจากที่มีข่าวว่าเขาจะย้ายออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปอยู่กับพรรคกล้าธรรมอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสค่ะ คุณเดชอิศม์เนี่ยได้โพสต์ข้อความในเพจ Facebook นะคะ ยืนยันว่ายังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ แต่ในวันนี้เนี่ยนะคะ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจค่ะ มาจากเสหิหรือว่าเสหิมาลัยนั่นเองนะคะ ออกมายอมรับค่ะว่าได้มีการพูดคุยทาบทามคุณเดชอิศม์นี่แหละค่ะ ไปอยู่พรรคกล้าธรรมจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานค่ะ แต่ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องรอให้คุณเดชอิศม์พูดเองนะคะจริงๆในส่วนของเสหิเองนะคะ ก็เพิ่งกลับมาอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสในวันสองวันที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็เป็นการดึงตัวเสหิกลับมาร่วมงานกันนะคะ หลังจากที่ทั้งสองเนี่ยเคยแยกทางกันไปตามผู้ใหญ่ที่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เสหิไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยอยู่กับพรรคพลังประชารัฐนะคะ พอผู้ใหญ่ของเสหิเนี่ยวางมือทางการเมืองนะคะ เสหิก็กลับมาอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสตามสัญญาใจที่เคยให้ไว้ค่ะ ก็ได้รับภารกิจใหญ่นะคะ ในการดูแลภาคเหนือตอนล่างค่ะ ภาคอีสานบางส่วน แล้วก็ภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาค่ะ ตรงนี้เองค่ะที่ดูเหมือนว่าจะมีลิงก์หรือว่าความเชื่อมโยงบางอย่างในเชิงการเมืองนะคะ ที่มีการดึงคุณเดชอิศม์หรือว่านายกชายเนี่ยเข้ามาร่วมกับพรรคกล้าธรรมด้วย เพราะว่าในส่วนของนายกชายเนี่ยก็เป็นอดีตสสสงขลานะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายในส่วนของภาคใต้โดยเฉพาะสงขลาหรือไม่นะคะ ตอนนี้สมการการเมืองนะคะก็น่าสนใจค่ะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือว่า connection ของทั้งสามคนนะคะ โดยเฉพาะคุณเดชอิศม์กับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคบหากันมาสิบกว่าปีค่ะ ตั้งแต่สมัยที่ร้อยเอกธรรมนัสยังอยู่พรรคเพื่อไทยนะคะ เรียกว่าเจอกันทีไรเนี่ยต้องเป็นชวนกันไปกินข้าวมาตลอดนะคะ แล้วก็ในส่วนของคุณเดชอิศม์กับเสหิเนี่ยก็บอกว่ามีการรู้จักกันมานะคะในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องที่เคารพกันค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ มีความเชื่อนะคะของนักวิเคราะห์หลายฝ่ายทีเดียวค่ะ ที่มองว่าถ้าคุณเดชอิศม์จะเลือกเส้นทางใหม่นะคะ จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปก็น่าจะเลือกไปที่พรรคกล้าธรรมค่ะ คือจุดหมายที่สมเหตุสมผลมากที่สุดนะคะ โดยในส่วนของคุณเดชอิศม์เองนะคะ หลายฝ่ายก็มองว่าถ้ายังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปก็เหมือนไม่มีแรงบันดาลใจหรือว่าไม่มีความก้าวหน้าค่ะ ในส่วนของกลุ่มของขาวทองนะคะ ตระกูลขาวทองเนี่ยบวกกับอีกหนึ่งสสเนี่ยก็อาจจะย้ายไปอยู่พรรคกล้าธรรมซึ่งมีโอกาสมากกว่าค่ะ แต่ถ้านะคะคุณเดชอิศม์เนี่ยมีชื่อไปอยู่กับพรรคกล้าธรรมมันจะมีผลกระทบตรงนี้ค่ะ ในส่วนของอดีตหัวหน้าพรรคนะคะ ก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ คุณเฉลิมชัยเนี่ยนะคะก็มีข่าวว่าขบเหลี่ยมปีนเกลียวกับคุณเดชอิศม์มาตลอดค่ะ ล่าสุดนะคะมีข่าวว่าคุณเฉลิมชัยเนี่ยเคลื่อนไหวไปพบกับโกหนอค่ะ คุณสมชายโลสถาพรพิพิธนะคะที่เมืองตรังค่ะ ซึ่งโกหนอเนี่ยก็เรียกว่าเป็นบ้านใหญ่เมืองตรังของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ แล้วถ้านะคะโกหนอเนี่ยนะคะก็น่าจะตัดสินใจนะคะมาอยู่กับคุณเฉลิมชัยมากกว่านะคะ เรียกว่าคุณเฉลิมชัยไปไหนโกหนอก็อาจจะตามไปด้วยหรือไม่ ถ้ามีชื่อคุณเดชอิศม์ไปอยู่กับพรรคกล้าธรรม ก็เป็นไปได้ว่านะคะคุณเฉลิมชัยเนี่ยจะตัดสินใจไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยค่ะ แล้วโกหนอก็อาจจะตามไปด้วยหรือไม่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของโกหนอเองเนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันค่ะว่าถ้ายังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเป็นที่ว่าต้องเป็นหัวหน้าพรรคที่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ ก็พร้อมที่จะอยู่ต่อค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่มีชื่อของคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเข้ามาด้วย อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะนะคะ ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ที่อาจจะขาดบ้านใหญ่เมืองตรังไปนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องจับตาค่ะในส่วนของคุณเดชอิศม์นะคะ จะยังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป หรือว่าย้ายไปอยู่กับพรรคกล้าธรรม เพื่อสร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองของสามพี่น้องคอนเน็กชันค่ะ